สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่อีซูซุปราจีนบุรีสาขาศรีมหาโพธิ์ค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแนนค่ะ
เซลปางค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาลูกค้ามาชมรถรุ่น แอล ดี เอ นะคะสี่ประตู HI-LANDER สี Cermet ค่ะนะคะ วันนี้เราจะมีออปชั่นมาโชว์ลูกค้าเด็ดๆเลยค่ะ ตัวนี้จะโดดเด่นเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัว Isuzu ตัวนี้ค่ะ จะดูเป็นเงาเงาโดดเด่นเป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ไม่พอค่ะ เรามีไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ อีกอย่างหนึ่งตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟตาน้อยๆของน้องนั่นเอง แล้วแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้า ไฟเลี้ยวค่ะ ตรงนี้ค่ะ ยังไม่พอค่ะ เราจะพามาดูล้อกันด้วยนะคะ
ว้าวเลยค่ะ
โอเคค่ะ ล้อตรงนี้ค่ะ เป็นขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ยางเป็นยาง Bridgestone มาจากที่ศูนย์เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งล้อตัวนี้เขาจะเป็นล้อโดดเด่น เป็นรุ่นเฉพาะของ แอล ดี เอ เท่านั้นนะคะ อ่ะ อีกอย่างตัวนี้ค่ะเขาจะมีบันไดข้างนะคะ บันไดข้างรุ่นนี้ค่ะ เขาจะเป็นตัวที่อาจจะเป็น HI-LANDER เท่านั้น เบ้ามือตัวนี้จะเป็นโครเมียมด้วยนะคะ ยังไม่พอ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันอีกทีค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ค่ะ เขาจะมีกันชนท้ายนะคะ มีกล้องหลังถอยหลังให้พร้อม ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ ไฟท้ายเขาจะเป็น แอล อี ดี นะคะ รุ่นนี้โดดเด่นมากเลยดูคมเงามากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ ภายในเขามีอะไรให้บ้างนะคะน้องแนน
พวงมาลัยค่ะ มีปุ่มกดฟังก์ชันค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ค่ะ
ว้าว
สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ
อ
มีหน้าจอขืนาด
ม
เจ็ด นิ้วค่ะ เกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ มี หก สปีดค่ะ เวลาที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ลูกค้าต้องยกหัวเกียร์ขึ้นทุกครั้งค่ะ มีแอร์แบ็ก
อืม
มีแอร์แบ็กให้สองลูกนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำค่ะ เป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ แล้วก็มีที่วางแก้วค่ะ ทั้งหมด สิบ จุดเลยค่ะ
โอ้ที่เก็บของอเนกประสงค์ก็เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะน้องแนนอันนี้ก็เก็บของได้ใช่ไหมคะ เก็บแว่นใช่ไหมคะช่องนี้
ใช่ค่ะใส่แว่นตาได้ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็คือเป็นช่องเก็บของได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้มีช่องด้านนี้ด้วยค่ะ เก็บของได้มากมายเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวอย่างเงี้ยเราจะไปสรุปโปรโมชั่นด้านหน้าว่ารถรุ่นนี้ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ให้ลูกค้าอีกทีค่ะ ค่ะนะคะ เราก็มาสรุปโปรโมชั่นกันอีกทีนะคะ รถรุ่นนี้ค่ะเป็น HI-LANDER สี่ ประตูนะคะ ยกสูง สี Cermet ค่ะ ราคารถรุ่นนี้อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ดาวเพียงเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ ตอนนี้มันผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะน้องแนน
ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต้นๆค่ะ
ว้าว
ตอนนี้เรารับจองออนไลน์ด้วยนะคะ จองขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทค่ะ ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยค่ะ และยังมีบริการส่งมอบรถถึงบ้านด้วยนะคะ
โหสุดยอดเลยค่ะ แล้วยังมีแคมเปญอะไรเพิ่มอีกนะคะน้องแนน
แคมเปญตอนนี้นะคะจะมีดอกเบี้ยค่ะ หนึ่งจุดเก้าเก้า ค่ะ
ว้าว
ขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะคะลูกค้า
โอ้โหเอาเอารถเอารถออกไปก่อนแล้วก็ไปขับฟรีเก้าสิบวันเพิ่มใช่ไหมคะ ยังไม่พอค่ะลูกค้าตอนนี้นะคะ สิทธิผู้ผลิตค่ะ เราลดไปเลย สามหมื่น บาทค่ะ สุขยกบ้านเราลดเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะคะ ค่ะ ตอนนี้ในเดือนนี้ค่ะน้องแนนเขามีโปรโมชั่นอะไรอีกนะคะน้องแนน
ลูกค้าจองรถภายในเดือนนี้นะคะลุ้นรับทองคำด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกมากมายเลยค่ะ
ว้าว รับแบบจุกๆเลยนะคะ ออกรถแถมทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าแถมทั้งทองเลยนะคะ ลูกค้าจองรถภายในเดือนนะคะ รับแบบแบบจุกๆไปเลยนะคะ ยังไม่พอค่ะ ตอนนี้นะคะอ่ะบริษัทเราค่ะ เปิดทำการจันทร์ถึงเสาร์นะคะ ถ้าลูกค้าอยากเข้ามาชมรถก็สามารถเข้ามาดูรถได้นะคะแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ ลูกค้าเข้ามาชมหรือติดต่อเซลล์มาก่อนเลยก็ได้ค่ะ วันนี้ค่ะปางกับน้องแนนต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ